สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มทีมเช่นเคยนะ อ้าวเช้านี้เจ้าก้านยาวจะงัดตอขนุนครับโอ้ยออกแล้วครับ ทีแรกเล่นรัตตูกระดกเลย อ่ะเอาออกแล้วครับตอขนุน เมื่อวานนี้บรรดาหกล้อนี่รับทรัพย์กันอือซ่าเลยฮะ เพราะว่า งานวิ่งลูกลังครับได้ราคา ก็เลยได้รับทรัพย์กันเลย วันนี้ก็ยังคงรับทรัพย์นะแต่รับทรัพย์ไม่มากเพราะว่างานลูกลัง เหลือไม่กี่เที่ยว แต่จะเหลืองานดินอีกเป็นร้อยฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันนี้เจ้าก้านยาวเราจะขุดตรงไหนก่อน เมื่อวานก็สรุปแล้วเอาตรงนี้นะฮะ นี่ สภาพที่เจ้าก้านยาว หาลูกรังครับในบ่อนี้เป็นหลุมเป็นแอ่งอะไรก็เอาไปเถอะ ขอให้มันได้ลูกรังฮะ โซนนี้ขึ้นชื่อว่าบ่อลูกรังอยู่แล้วครับลูกรังเยอะ เดี๋ยวก่อนขุดตอขนุนไปแล้วยกกบก่อนครับ กบก่อนมันเป็นหลุม ต้นไม้ที่ล้มเมื่อวานนี่ก็ เอามาไว้ในบ่อนี่เลยฮะ ทีแรกว่าจะปลูกสงสัยจะไม่รอดแล้วครับ สภาพเป็นแบบนี้แล้วคงจะไม่ขึ้นแล้ว ปลูกได้อยู่แต่คงจะไม่รอดแล้วครับ อ่ะเช้านี้เราจะเอาลูกรังก่อนนะครับ เราจะรับทรัพย์ก่อนตอนเช้า ลูกรังก็อยู่ช่วงนี้นะฮะใกล้ๆนี่นะฮะ บางลุยก็อยู่ตรงนั้นเลย นี่ฮะสีนี่โอ้โห สวยเลยฮะลูกรังที่นี่สีสวยเลยฮะ อ่ะเต็มแล้วครับบางลุยเที่ยวแรกของวันนี้ จอมเปิดประจำ ของทีมงานบุญรอด จอมเปิดงานครับไม่รู้ว่าวันไหนก็แล้วแต่บางลุยกับผู้หน้านุนี่จะต้องเข้าเป็นอันดับหนึ่งกัน ตลอดครับสองคันนี้ อ่ะคิวต่อไปก็เป็นหัวหน้านุครับ วันนี้อาจจะแปลกตาหน่อยว่าทำไมหัวหน้าแม็กได้มาขับยันมาฮะ ทำไมไม่ขับเจ้า M6240 M6240 ยังจอดอยู่บ้านครับ งานนี้เจ้าของเขามีรถไถเอง ลงของเขาเองเขาก็เลยไม่ได้ใช้บริการเจ้า M62 ครับ นี่ ก็เลยให้หัวหน้าแม็กเป็นคนขับรถไถ ส่วนเจ้าของรถไถเป็นคนโบกรถเอาครับฉีกตั๋วเอา หางข้างหลังนี่เป็นหางเจาะนะ วันนี้มาอีกรูปแบบหนึ่งครับสำหรับหัวหน้าแม็กขับเจ้ายันมา EF 514T ฮะคันนี้ อ่ะ เรามาดูทางด้านนี้มั่งเจ้าก้านยาวเรา ยังคงล้วงเอาลูกรังฮะ ลูกรังมาอยู่ตามขอบบ่อฮะ เมื่อวานก็อย่างที่เห็นเนี่ยให้ดูสภาพบ่อก่อนนู่นตรงไหนมีลูกรังแซะเอาอย่างเดียว ซึ่งเราเจอผู้ใหญ่ใจดีครับเขาไม่ว่าเขาบอกเอาไปเลย ให้บุญรอดไปเลย วันนี้ก็รับทรัพย์อีกเหมือนเคยครับ แต่จะรับไม่มากเท่ากับเมื่อวาน เมื่อวานนี่รับกันเต็มๆเลย แต่วันนี้รับไม่มากครับเพราะว่างานลูกรังใกล้จะหมดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการวิ่งดินครับลงให้เจ้าของเขาเองครับเนี่ย6 ล้อตอนนี้ก็มากัน5 คันแล้วนะ ขาดแต่บักตอซูโม่ยังไม่มากับหัวหน้าวาย นี่ จออยู่ด้านหลังผมนี่น้องนัด กับหัวหน้าน้อยฮะ เมื่อวานนี้เอาไปส่งเขาอ่ะเป็นงานหลวงนะ พอเขาเห็นลูกรังปุ๊บเขาบอกว่าโอเคผ่าน ไม่เหมือนเจ้าที่แล้วเจ้าที่แล้วแกสั่งอีกเจ้าหนึ่ง อีกเจ้าหนึ่งเอาลูกรังผสมดินเยอะเกินไปไม่ผ่านครับก็เลยมาใช้บริการบุญรอด พอเห็นลูกรังแล้ว โอ้ผ่านครับผ่านโอ้โหผมก็โล่งไม่ผ่านได้ไงสีสวยขนาดนี้เม็ดเล็กๆขนาดนี้ อ่ะต่อไปก็น้องนัทครับนี่ ตักหันซ้ายหันขวานี่เลยฮะ มันก็มีดินผสมไปด้วยครับ แต่ดินตัวนี้ก็ใช้ได้นะเป็นดินที่สีเดียวกับลูกรังเลยฮะมันก็เลยดูกลมกลืนไป อ้าวทำไมล่ะเอื้อมไม่ถึงเหรอ เลยบิดตัวตักด้านหน้านี้ฮะ ว่าจะเปลี่ยนฟันให้เจ้าก้านยาวก็ ยังไม่มีเวลาครับ สั่งมาเรียบร้อยแล้วสำหรับฟัน เจ้าก้านยาว สั่งมาแล้วครับเดี๋ยวจะหาเวลาเปลี่ยนสักหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าไม่เจอดินแข็งๆไม่เจอดินหินก็ ยังใช้ได้อยู่นะฟันแบบนี้ ถือว่าก็ยังไม่หมดยังเหลือหน่อยๆแต่มันจะกินกำลังเครื่องกินน้ำมันแค่นั้นเองฮะมันจะต้าน เช้านี้ให้ดู ตักลูกรังไปก่อน เดี๋ยวสายๆมาก็จะตักดินครับ ลูกรังนะมันอยู่ข้างล่างครับ ข้างบนนี่จะเป็นดินสักมากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรฮะผสมกันไป ถือว่าใช้ได้อยู่ อ่ะอีกสักบุงกีก็น่าจะพอนะโอ้โหบุงกีนี่มีแต่ลูกรังล้วนๆเลย น้อยแต่ลูกรังล้วนๆเลยเนี่ยโรยเลยเนี่ย อ่ะ เอาไม้ออกไม้ออก เต็มแล้วครับน้องนัด ไปแล้วคันที่3คันที่4น่าจะเป็นหัวหน้าน้อย ต่อด้วยเซมากุติครับ อ่ะเคลื่อนตัวไปฝั่งนู้นแล้ว หมุนไปเอาฝั่งนู้นแล้ว อ่ะดันเศษไม้ออกไป อ่ะคิวต่อไปหัวหน้าน้อยครับ นี่ถ้าฝนตกหนักๆนี่ เข้ามาเอาไม่ได้เลยนะ เพราะว่าทางมันวิ่งได้เลนเดียวอะไม่สามารถสับทางวิ่งได้ เนี่ยครับเพราะว่ามันเป็นป่ามันแล้วก็เป็นสวนยางรถหกล้อก็จะวิ่งได้เลนเดียว ถ้าตกหนักๆนะแต่ถ้าตกปล่อยๆนี่ก็พอวิ่งได้แต่ไม่เป็นไรฮะ บุญรอดก็คิดว่าน่าจะเสร็จนะ ดิน100 กว่าเที่ยววันนี้อยู่ประมาณ140เที่ยววันนี้ น่าจะเสร็จเพราะเจ้า PC 130หรือเจ้าก้านยาวเคยตักมาแล้ววัน100กว่าเที่ยว130กว่าเที่ยว40นี่น่าจะเสร็จครับวันเดียว รถ6-7 คันงานนี้ นี่ครับค่อยๆทาขึ้นมาครับทาขึ้นมา มันก็จะผสมดินไปด้วยลูกรังไปด้วยแต่ถ้าช้อนอยู่ด้านล่างอย่างเดียวนี่ก็ จะได้แต่ลูกรังไม่ได้ดินผสม ทำให้เปลืองครับอย่างนี้ผสมไปด้วยจะประหยัดจะได้หลายเที่ยวอยู่ นี่ทาขึ้นมาเงี้ยช่วงล่างๆประมาณเมตรหนึ่งจะมีลูกรังนะ อ่ะพอแล้วครับ เต็มแล้ว ออกไปแล้วครับ หัวหน้าเสียน้อยเราต่อไปก็จะเป็นเซมากุเตะ อ่ะเกี่ยวไปครับ ต้องเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆครับ เปิดหน้านี่ไปเรื่อยๆเฮียหน่อยเฮียหน่อย ล้วงเอาเลยไม่ได้ครับได้แต่ลูกรังไป เดี๋ยวไม่ผสมดินจะได้ไม่หลายเที่ยว หัวหน้าแม็กเราก็ ยังชิวๆอยู่ยังสบายๆอยู่ครับนี่ <laughs> นั่งอยู่บนรถไถเจ้ายันมาแหละ อ่ะมาแล้วครับหัวหน้าวาย กระบอกตอซูโม่นี่ ขาประจำของการสายสองคันนี้ อ่ะวันนี้บุญรอดก็พามาดูทีมงานของบุญรอดนะกับเจ้าก้านยาวครับยังทำงานอยู่ตามปกติครับตราบใดถ้าฝนยังไม่ลง ก็คงมีงานไปเรื่อยๆแต่ถ้าวันใดฝนตกหนักก็คงจะต้องจอด เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ